โรงเรียนบ้านบึงวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลตะคำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2519 นายสนั่น ทิพยวัฒน์ ได้มอบที่ดินจำนวนทั้งหมด 27 ไร่ 69 ตารางวา นายแสวง วงศ์สกุล เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นางสาว Rossukon Munkong ครูและบุคลากรทางการศึกษามีทั้งหมด 8 คน ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน 5 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และครูธุรการ 1 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 95 คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของโรงเรียน การส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน วินัยดี กีฬาเด่น ก้าวทันเทคโนโลยี โดยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ในการขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านบึงวิทยา ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับของสังคม รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 11 ประจำปี 2563 รางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้ไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน ปี 2562 และปี 2563 เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ประจำปี 2564 รองชนะเลิศอันดับ 1 วอลเลย์บอลระดับภาค เหรียญทองอันดับ 1 นโยบายข้อที่ 12 ก้าวไกลเทคโนโลยี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เราควรเปลี่ยนให้ทุกๆที่กลายเป็นโรงเรียน ด้านการบริหารจัดการ ทางโรงเรียนได้มีการวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู เพื่อวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน จัดเตรียมความพร้อมสถานที่ เว้นระยะห่าง จัดเตรียมห้องพยาบาล จัดให้มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์อย่างทั่วถึง ให้นักเรียนใช้ถุงผ้าเพื่อแยกของใช้ส่วนตัว พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีช่องทางการสื่อสารกับผู้ปกครอง ช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูได้มีการใช้และผลิตสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ขับเคลื่อนการนิเทศการสอนโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีแผนการนิเทศและดำเนินการตามแผน มีการวัดและประเมินผลโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีรูปแบบการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ในด้านการจัดการเรียนการสอน ได้ให้ครูได้มีการวางแผน สำรวจ วิเคราะห์ผู้เรียน จัดการศึกษาทางไกลแบบผสมผสาน ผลิตและใช้สื่อ รวมถึงการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ศึกษาและรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้เครื่องมือเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่หลากหลาย ในช่องทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง เพื่อได้พูดคุยให้คำปรึกษา ทางโรงเรียนได้ขอสนับสนุนโต๊ะพับ เพื่อให้นักเรียนได้สะดวกในการเรียนรู้ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง ได้รับสนับสนุนมาจำนวน 70 ตัว ทางโรงเรียนได้มีการจัดการศึกษาทางไกล เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ในรูปแบบ On Air On Demand และ On Hand On Air เป็นการเรียนรู้ผ่าน DLTV เป็นตัวหลักในการกระจายการสอน โดยใช้โรงเรียนวังไกลกังวลเป็นฐานในการจัดการเรียนการสอน สามารถดูได้ทั้งรายการที่ออกตามตาราง และรายการที่ดูย้อนหลัง On Demand เป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูกับนักเรียนใช้ร่วมกัน โดยคุณครูได้มีการผลิตและใช้สื่อ มีการพัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีให้มีความน่าสนใจ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนของนักเรียน On Hand เป็นการจัดใบงานให้กับนักเรียน เป็นลักษณะแบบเรียนสำเร็จรูป ให้นักเรียนรับเป็นชุดไปเรียนด้วยตนเองที่บ้าน วัดและประเมินผล ได้มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ใบงานจากการสังเกตพฤติกรรม และจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ส่งมาในช่องทางไลน์กลุ่ม
กระถัน กระแทก กระบุง กระเป๋า กระพัง
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 36 6 36 6 7 42 6 8 18 6 9 54 6 4 เป็น 64 6 11 เป็น 66 6 12 เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35
โรงเรียนบ้านบึงวิทยา สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เรียน โดยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านบึงวิทยาให้พัฒนายิ่งๆ ขึ้นไป มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นเลิศทางวิชาการ ด้วยการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ